ตลาดเช้ามืดอันแสนวุ่นวาย มักมีภาพเจ้าน้ำตาล หมาข้างถนนพันทางที่ใครๆก็เมินหน้าหนี ทุกคนเห็นมันเป็นแค่หมาจรจัดเกเร ชอบเห่าหอนเสียงดังน่ารำคาญ แต่ไม่มีใครรู้ความจริงอันน่าทึ่งเลยสักนิด ยามค่ำคืนที่ผู้คนหลับไหล ความน่ากลัวที่แท้จริงก็ปรากฏ เงาวิญญาณร้ายที่คอยหลอกหลอนผู้คนในตลาด น้ำตาลคือผู้เฝ้ามองเดียวที่เห็นมัน ด้วยพลังพิเศษที่ซ่อนเร้น มันใช้เสียงเห่าที่ดุดัน ขับไล่วิญญาณเหล่านั้นให้หนีไป แต่คนกลับมองว่ามันกวนประสาท วันหนึ่ง วิญญาณร้ายกลับมาพร้อมพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิม มันเข้าครอบงำผู้คนในตลาดอย่างบ้าคลั่ง เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่ว น้ำตาลเห็นดังนั้น มันตัดสินใจแล้วที่จะไม่หลบอีกต่อไป รวบรวมกำลังทั้งหมด ส่งเสียงเห่าที่เต็มด้วยพลังอำนาจ เปล่งแสงสีทองอร่ามรอบตัว พุ่งเข้าปะทะกับวิญญาณร้ายอย่างไม่หวั่นเกรง พลังของน้ำตาลสามารถขับไล่วิญญาณเหล่านั้นจนสิ้นซาก ผู้คนตื่นมาพบกับตลาดที่สงบสุขอีกครั้ง และเห็นน้ำตาลนอนหมอบอย่างอ่อนแรง แต่แววตายังคงมุ่งมั่น พวกเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าหมาข้างถนนตัวนี้ไม่ใช่แค่หมาธรรมดา แต่คือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง